สวัสดีครับ PrePlay ผมวันนี้ PrePlay จะมาแกะกล่องรีวิวผมกับขาตั้ง iPad ที่พีเลือกใช้ครับ พีสั่งซื้อมาจากครับผมตัว BSL นะผม global.com ครับเพื่อนลองไปสั่งซื้อดูผม แล้วก็บอกเลยว่าขาตั้งนี้ผมพีใช้กับตัวขาตั้งสมาร์ทโฟน Hagibis เมื่อเกือบ 3 ปีครับ เป็นยี่ห้อที่บอกเลยว่ามีความแข็งแรงและทนทานมากผมในการใช้งานครับดังนั้นพี่เลยเลือกของยี่ห้อ Hagibis ผมในการสั่งซื้อในการใช้งานกับตัวขาตั้งของแท็บเล็ตครับ เพื่อนๆผมไปสามารถสั่งซื้อผมนี่ ราคาที่พีซื้อมาครับ ก็ราคาไม่แพงครับผม 789 บาทครับ ถือว่าคุ้มมากครับ พี่สั่งซื้อมาจากเว็บนี้เลยครับผมนี่ก็คือ BSL Global นะครับผมตัวนี้บอกเลยว่ามันคือสุดยอดมากครับ ตั้ง iPad ได้ตั้งตัว ipadpro ที่เป็น 12.9 ก็ได้ หรือว่าโทรศัพท์มือถือก็สามารถตั้งได้ถือว่าโอเคมากครับ บอกเลยว่ามันเป็นตัวที่แบบโอเคจริงอ่ะ พี่ใช้งานมาครับผม แล้วก็สามารถตั้งโน้ตบุ๊กได้ด้วยครับ มัน work มากบอกเลยว่า work จริงครับ นี่มีความแข็งแรงและทนทานจริงครับ ดูมันแข็งแรงจริงครับ พี่อยากใช้อันนี้ตั้ง iPad ก็ยังได้เลยอ่ะ พี่ได้ประทับใจกับยี่ห้อ Hagibis ครับ เลยสั่งซื้อมาเลยครับ เห็นไหมว่า 3 ปีแล้วใช้มาแข็งแรงมาก อันนี้เป็นรุ่นเล็กนะครับผมแต่พีวันนี้พีสั่งเป็นรุ่นที่วางกับแท็บเล็ตครับผมใหญ่ๆแบบนี้ ซึ่งพีอยากได้มากพีเลยสั่งมาใช้ครับ ซึ่งคุณสมบัติบอกเลยว่ามัน work มากผมสามารถไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ของตัว BSL Global ผมตามลิงก์ที่พีแนบให้นะครับผม นี่เลย ถือว่าโอเคครับผม พี่ขอเปิดเลยนะครับ นี่ครับอยากได้มาก นี่ ราคา 700 กว่าบาทครับห่อมาดีมากเลยอ่ะ นี่ครับ ก็รอของไม่นานครับ สั่งซื้อวันนี้ก็ได้ประมาณพรุ่งนี้ถึง ประมาณ 1-2 วันครับ ก็ได้ของแล้วถือว่าส่งเร็วมาก บอกเลยว่าโคตรประทับใจเลยในการสั่งซื้อทุกครั้ง นี่ครับ Hagibis นี่บอกเลยว่าเป็นคุณภาพที่สุดยอดครับ พี่ใช้ฮับของยี่ห้อ Hagibis อ่ะก็ถือว่ามันดีมากครับ ตอนนี้เดี๋ยวพี่จะมีการรีวิวผมตัวฮับล่าสุดครับผมของยี่ห้อ Hagibis เช่นกันตัวนี้ครับผมจะมีรีวิวเต็มๆนะผมให้ชมนะครับบอกเลยว่าเป็นฮับที่คุณภาพโคตรสุดกันความร้อนคือดีจริงนะ ก็จะมีคู่มือครับ บอกเลยว่างานของยี่ห้อ Hagibis นี้ไว้ใจได้ครับวัสดุคือแข็งแรงจริงครับ เป็นโห มันเป็นแบบ ดูครับ ดูวัสดุดีมากครับ บอกเลยว่าวัสดุคือมัน work มากตัวเนี้ยเฮ้ยมันงานดีมากเลยอ่ะ โห Work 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 เป็นอลูมิเนียมครับผมบอกเลยว่ามีความแข็งแรงจากเดิมพี่เคยใช้ตัวนี้กันลื่นดีมากครับวางพื้นทุกพื้นได้คือ work ครับเห็นไหมครับผมมีแผ่นกันลื่นด้วย โหมันเป็นอะไรที่ work นะสำหรับผมอ่ะ นี่ครับคือมันมีความแข็งแรงแล้วมันสามารถใช้อย่างยาวนานแบบ 3-4 ปีอ่ะพี่ใช้ตัวนี้มา 3 ปีคิดดูว่ามันแข็งแรงไหมล่ะโหมันดีมากเลยอ่ะมันแข็งแรงมาก ปรับต่ำครับผมแบบนี้ก็ได้นี่ครับต่ำๆเก็บแล้วเราเอาขึ้นสูงๆครับแบบนี้ปึ๊บแบบนี้วางได้ตั้งเยอะนะครับโอ้สุดยอดมากเลยอ่ะ ดู คือมันแน่นมากมันแน่นจริงอันเนี้ยดู คือมันแน่นแบบโหมันแข็งแรงมากเลยอ่ะแล้วจับพื้นก็จับพื้นดีนะครับผมพื้นไม้พื้นอะไรสามารถจับได้ดีมากอันนี้ขอชื่นชมอันนี้พี่วางตัวแท็บเล็ต11 นิ้วนะครับผม นี่ให้ดู นี่ครับ ก็วางได้เลื่อนไปเลื่อนมาเล่นเกมอย่างเงี้ยผมมันมากครับหายห่วงครับถ้าเป็น ipadpro ใช่ไหมมาดูครับ 12.9 ดู นี่ครับ ดูครับให้ดูเลยว่ามันสามารถตั้งได้อย่างแข็งแรงครับปรับดูหนังฟังเพลงอ่ะแตะพื้นก็ได้คือมัน work ครับผมหรือจะปรับเอนลงครับเอนลงอีกปึ๊บเวลาขีดเขียนครับก็สามารถขีดได้ปอดีมากเลยอ่ะคืออันนี้พี่จะผมวางต่ำๆต่ำๆเองนะคือต่ำมากครับดูองศาในการวางครับคืออ่ะเอาตรงว่ามันเป็นอะไรที่ work ครับ work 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 ต่อคีย์บอร์ดอะไรต่อเมาส์ไปแล้วก็ปรับองศาอะไรก็ปรับง่ายครับบอกเลยว่าปรับได้แบบสุดยอดมาก งอได้แบบไหนก็งอได้ครับ work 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 มาก เอาตรงว่าไม่อยากแบบรีวิวอะไรมากมายครับเป็นตัวที่คุ้มจริงอ่ะโห work มาก โหดจริงนะถ้าโลกว่าครับผมเกือบ2โลตัวนี้ก็วางได้เห็นไหมครับแข็งแรง iPad 12.9 ก็วางได้ถือว่าหายห่วงมากครับในการใช้งานตัวนี้ work ครับโทรศัพท์มือถือไม่ต้องไปซีเรียสเลยครับผมวางได้อยู่แล้วที่สำคัญผมมันมีแผ่นด้านหลังครับ การ แบบระบายความร้อนครับไว้เล่นเกมไหมครับผมเอา iPad วางใช่ไหมมันก็จะช่วยในการแบบบางอันนะครับผมไม่มีเทคโนโลยีในการระบายความร้อนเป็นเส้นแบบนี้แต่ตัวนี้ครับผมมีให้เราเลยระบายความร้อนถือว่า work สำหรับผมอ่ะ เป็นตัวที่ work มาก work จริงเป็นตัวที่วางแท็บเล็ตได้อย่างดีจริงครับวางสมาร์ทโฟนก็ได้นี่ครับวางสมาร์ทโฟนก็ได้แล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างครบครันจริงครับบอกเลยว่ามัน work มากในการใช้งานครับผม นี่ให้ดูเลย วางคอมก็ได้วางแท็บเล็ตได้ทุกรุ่น ว้าวคุ้ม นี่พี่ชอบเวลามันเป็นตะแกรงครับผมเวลาจับมัน work วันนี้ผมพีเพขอจบการรีวิวกับตัว stand นะผมของแท็บเล็ตของตัว Hagibis บอกเลยว่าคุณภาพ Hagibis นี่สุดยอดมากในการใช้งานนะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับเดี๋ยวจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อให้นะครับ